สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถมินิบัสนะครับ คือผมจะเดินทางไปวัดเพชรสมุทรนะ หรือวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ โดยรถโดยสารมินิบัสนะครับ หรือรถตู้นะครับ เดินทางจากพระรามสองนะครับ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็สะดวกสบายนะครับ รถกว้างขวางครับ สำหรับใครที่ไม่มีรถยนต์ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ เนี่ยมาถึงแล้วนะครับ มาถึงที่บขสเลยนะครับ พอมาถึงบขสเราก็เลี้ยวซ้ายเดินมาหน่อย แล้วก็เลี้ยวขวาประมาณห้านาทีก็ถึงวัดแล้วครับ ก่อนจะถึงวัดนะครับ เดี๋ยวแวะกินเกาเหลาเลือดหมูกรุงไทยก่อนนะครับ เห็นว่าเป็นต้มเกาเหลาเลือดหมูที่ดังพอสมควรนะครับ ร้านนี้เลยครับ เพราะว่าขายติดธนาคารกรุงไทยเลยชื่อเกาเหลากรุงไทยนะครับผมไปะเดี๋ยวเราไปลองชิมดู มาถึงก็คนเยอะพอสมควรนะครับ มาถึงใกล้ๆเที่ยงนะครับ นี่นะครับ เราก็นั่งรอเดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าเกาเหลาเขาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะ เกาเหลากรุงไทยนะครับ ใส่สาหร่ายมาด้วยนะครับ ทุกอย่างโอเคนะครับ น้ำซุปจะเหมือนแกงจืดสาหร่ายเลยนะ ให้นึกภาพแกงจืดสาหร่ายแต่พวกเครื่องในพวกเลือด พวกหมูก้อนอะไรนี่คือเขาทำสะอาดนะครับ กินเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินทางไปวัดต่อนะครับ ระหว่างทางจะผ่านตลาดร่มหุบนะครับ ใครสามารถแวะถ่ายรูปตรง เอ่อ ริมทางรถไฟที่ว่าเวลารถไฟมาแล้วร้านค้าจะเก็บได้นะครับ แต่เขาจะมีช่วงเวลานะ แต่ว่าเดินเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถขับไปมาเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยเรามาถึงแล้วนะครับ วัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ หรือวัดเพชรสมุทรนะครับ เขามีงานพอดีนะครับ งานศาสตร์ไทยนะครับ มาถึงประมาณเที่ยงตรงนะครับ ร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็เป็นงานที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปทำบุญก่อนนะครับ เข้ามาในวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำบุญปิดทองกันก่อนนะครับ บรรยากาศภายในวัดวันธรรมดาเนี่ยคนไม่เยอะนะครับ แม้จะมีงานนะ แต่เป็นช่วงวันธรรมดานะครับ เรามาถึงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราแวะเอ่อรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็แผ่นทองคำนะครับ ไปปิดทองบูชาพระกันนะครับ เนี่ยคนภายในวัดที่มาก็ไม่ได้เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดแรกทางเข้าเลยนะครับ รับดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ แล้วก็บริจาคตามศรัทธาได้เลยนะครับ ไป ทำบุญปิดทองเรียบร้อยแล้วใครจะทำบุญหลังคามุงหลังคาโบสถ์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรอย่างงี้เขาก็มีนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ภายในวัดพื้นที่เขาไม่ได้ใหญ่นะครับ เป็นวัดขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับสามารถปิดทองพระพุทธรูปได้นะครับไป เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระหลวงพ่อบ้านแหลมในโบสถ์กันนะครับ ภายในโบสถ์เนี่ยก็ เย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนนะ แม้จะเป็นวันธรรมดาคนก็มาพอสมควรนะครับ ในช่วงกลางวันนะ เนี่ยนะครับบรรยากาศสามารถขึ้นไปปิดทอง องค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมได้ด้านบนนะครับ นี่นะไปใกล้ชิดได้เลยนะครับ ปิดแบบใกล้ชิดนี่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นทางนี้นะครับ ก็มีราวจับเดินขึ้นสะดวกนะครับ ไม่ได้สูงมากนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายใกล้ๆกันนะครับ องค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่ที่ถือบาตรนะ นี่นะครับ คนก็มาปิดทอง กัน แล้วก็บรรยากาศด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะสำหรับใครที่จะมาไหว้พระ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ วัดเพชรสมุทรนะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ออกมาดูบรรยากาศภายในวัดอีกนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ วัดนี่คือมีพื้นที่ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะ ด้านหลังตัววัดก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ มีท่าเรือนะ นี่นะครับ ผมให้ดูบรรยากาศนะ เนี่ยออกมาก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัววัดนิดเดียวจริงๆนะครับ ภายในวัดเนี่ยนะครับ ตรงที่เขาทำบุญตรงโบสถ์นะครับ ที่เขาไปไหว้กัน ก็จะมีแผงลอตเตอรี่นะครับ ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะ โอเค โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูว่า ด้านหน้าเนี่ยที่เขาจัดงานศาสตร์เดือนสิบหรือศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับ ของที่นี่เขาเรียกศาสตร์ไทยนะ มีอะไรขายบ้าง ก่อนที่จะไปซื้อของฝากนะครับ เดี๋ยวผมแวะกินเกาเหลาเนื้อนิดนึง เห็นว่าร้านนี้อร่อยใช้ได้นะครับ ชื่อป้านา เกาเหลาเนื้อตุ๋นนะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะแวะกินนิดนึงนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนี่นะ ป้านาเกาเหลาเนื้อตุ๋นนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินกันดูหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ สั่งมาเรียบร้อยนะ ผมไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายกินนะครับ ก็คือให้ดูบรรยากาศนิดนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไง โดยรวมเนี่ยคือร้านนี้ทุกอย่างโอเค ยกเว้น ตัวม้ามเนี่ยจะมีกลิ่นคาวนิดนึงนะครับ ส่วนเครื่องในอย่างอื่นโอเคหมดเลยนะ ราคา แปดสิบ บาทนะครับ มีข้าวเกาเหลาแล้วก็น้ำเปล่านะครับ ถือว่ามาตรฐานนะ อ่ะ โอเค จากนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อของฝากที่งานแล้วก็ กลับนะครับ เดินกลับรถตู้พร้อมเป็นทางผ่านที่ว่าเราจะไปขึ้นรถตู้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าที่งานเขามีอะไรขายบ้างนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ แดดแรงมากนะ ถ้าใครจะมาเนี่ยมาไหว้พระเนี่ย ก็มาสักช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับ นี่นะ แต่ผมมารถโดยสารรถตู้มินิบัสเนี่ย คือรถเที่ยวสุดท้ายขากลับเขามีถึงประมาณ ห้าถึงหก โมงอะผมไม่แน่ใจนะ ก็เลยมาแต่วันหน่อย ร้านแรกเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นร้านเคสมือถือนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นอาหารตามสั่งที่ว่าขายทุกวันอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับงานนะ ดูจากการตั้งร้านนะครับ เป็นร้านขายประจำอยู่แล้วนะ คนก็น้อยนะครับ ที่ว่ามาเดินช่วงกลางวันเนี่ยนะ คงมีแต่ผมเนี่ยแหละที่ว่ามาถ่ายคลิปนะ นี่นะ เขาขายอะไรกันบ้าง ก็จะมีโค้กวุ้นนะ มีโค้กวุ้น ยี่สิบห้า บาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบปลานะครับ นี่นะ หลายๆร้านยังไม่เปิดนะครับ จะเห็นมีผ้าคลุมอยู่หอยทอด ยี่สิบ นะครับ เนี่ยเขาจะขายริมทางสองฝั่งนะครับ แล้วก็ไม่ยาวมากนะ มีร้านของเล่นนะ แล้วก็มีอะไร อันนี้มีใบตองรอง อ้อ เป็นผัดไทย เป็นพวกเส้นผัด ยี่สิบ บาทนะครับ มีเก่าลักก็ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ อันนี้ไก่ย่างบุญรอด ไก่ย่างขายแล้ว ร้านยำยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเดินเข้าไปด้านใน เขาจะมีด้านในเนี่ยจะมีขายเป็นโดมอยู่นิดหน่อยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโดมนะครับ ว่าเขามีขายอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ข้าวโพด มีข้าวโพดป๊อปคอร์น มีเบเกอรี่ นี่นะ มีกะละแมเขาย้อย กะละแมเขาย้อยขายแต่กลางวันเลยนะครับ อันนี้อะไรเป็นผลไม้ มีพวกสเลอร์ปี้ มีกุ้งอบวุ้นเส้น มีอะไรอีกอะ มีปังเวอร์ ปังเวอร์นี่ก็มาทุกงานนะครับ ผมไปงานไหนก็จะเจอนะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในโดม โดมก็ไม่ยาวนะครับ นี่นะ ก็จะมีของขายปะปายนะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ ตรงข้างหลังรถตู้นะ ไม่รู้ว่าขายเฉพาะในงานหรือว่าขายถาวรนะครับ นี่นะ เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นร้านรองเท้าร้านใหญ่เลยนะ มีน้ำอัดลม มีนาฬิกา มีก๋วยเตี๋ยว เนี่ยภายในโดมก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีเป็นพวกกิฟต์ช็อปต่างๆ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า แต่ในส่วนตรงนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นของกินเท่าไหร่นะ ร้านเคสมือถือ เป็นเสื้อผ้าต่างๆนะครับ มีน้ำหอม เนี่ยเขาจะสุดแค่ตรงนี้นะ จะเห็นไกลๆนั่นคือจะเป็นเวทีแล้วนะ เนี่ยครับ เสื้อผ้า คนมีมาเดินประปรายนะครับ ช่วงกลางวันนะ นี่นะครับ บรรยากาศนะ มีแอร์มาขายด้วยนะ สยามไทยแอร์นะครับ แล้วก็อะไรร้านทุกอย่างสิบบาท อันนี้อะไรเป็นเสื้อผ้าวินเทจนะครับ ใช่หรือเปล่าเห็นจัดร้านแบบวินเทจ อ่ามีอะไรอีกล่ะ เข็มขัดกระเป๋าเครื่องหนังต่างๆ อันนี้ เป็นพวกน้ำหอม หลายๆละ ต้องมาประมาณ ห้าหกโมงเย็นแหละผมว่า แต่ ที่ผมได้ข้อมูลมาคือไม่มีที่จอดรถนะครับ ช่วงเย็น อ๋อ ตรงนี้มีฟู้ดคอร์ทด้วยนะครับ ร้านค้าต่างๆ แล้วก็เวทีก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ เขากำลังลองเครื่องเสียงกันอยู่เลย อันนี้เป็นร้านของเล่นร้านใหญ่อีกอันหนึ่งนะ โอเค เราเดินกลับแล้วก็เดี๋ยวจะแวะอีกนิดหน่อยแล้วก็จะเดินขึ้นรถตู้กลับแล้วนะ นี่นะครับ เพราะมันเป็นทางผ่านไปรถตู้พอดีนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเดินมาริมถนนข้างนอกอีกนิดนึงว่า โดยรวมเนี่ยจะเห็นว่าร้านที่มาลงในงานขายของเนี่ย มีไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีตามในคลิปเลยนะครับ ผมว่ามีไม่ถึงร้อยล้านละ เป็นงานเล็กๆนะครับ คือพื้นที่เขาเล็กด้วยก็คือจัดขายริมถนนสองฝั่ง แล้วก็มีในส่วนในโดมอีกนิดหน่อยนะครับ นี่นะ ก็จะมีอะไรอ่ะ มีขนมสิบบอนเกาหลี แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีไก่ย่าง ไก่ย่างที่ผมเห็นน่าจะมีประมาณสามเจ้า นะครับ เอ่อ ตรงที่รถสองแถวเลี้ยวเขามีอะไรเดี๋ยวเดินเข้าไปดูนิดนึงนะ อ๋อ ก็จะเป็นทางเข้าตลาดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวเราเดินออกไปขึ้นรถตู้ดีกว่า เพราะว่าหมดละ ประมาณนี้เลยนะ นี่ผมคิดว่าถ่ายครบนะครับ ร้านค้านะครับ ภายในงานนี่ ถือว่าครบพอสมควรนะ นอกจากว่าหลายๆร้านที่ยังไม่เปิด แต่ผมก็ถ่ายครอบคลุมนะครับว่า ร้านค้ามีประมาณกี่ร้านนะครับ แดดแรงพอสมควรนะ นี่นะ ตรงนี้เป็นทางรถไฟที่คนเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ นี่นะ สถานีแม่กลองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นรถไฟวิ่งแล้วเขาก็จะเก็บร้านนะครับ ตรงตลาดร่มหุบอะไรประมาณนี้แหละ เนี่ยฝั่งตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบขส.กลับนะครับ มาถึงเราก็ติดต่อซื้อตั๋วนะ นี่นะ ผมไปลงเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ เขาก็บอกว่ารถออกบ่ายโมงตรงนะครับ โอเค คันนี้เลย ขากลับได้เป็นรถตู้คันเล็กกลับไม่ใช่มินิบัสเหมือนที่ขามานะครับ ก็รอประมาณ สิบห้า นาทีรถก็ออกนะครับ ออกตรงนะครับ บ่ายโมงตรงนะ สรุปนะครับ การเดินทางมาวัดเพชรสมุทรหรือวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ผมขึ้นรถที่ปั๊มบางจากข้างๆบิ๊กซีตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ค่ารถ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ขากลับก็ เจ็ดสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาเดินทางมาเนี่ยนะครับ หนึ่งชั่วโมง โดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะครับ ขากลับก็ หนึ่งชั่วโมงนะครับ สะดวกนะครับ มาถึงลงที่เอ่อบขสรถตู้ตรงนี้แล้วก็เดินประมาณ ห้า นาทีนะครับ ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ